ไม่น่าเลย
อัน UNNAME เตรียมมอไซค์ได้เลย UNNAME
ไอ้บ้าเอ้ยบอกช้าไป
ไม่ไม่พี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเจอผมขับมอไซค์
โอ้บอกช้าไปวะ
ไม่มีใครเอามาสักคน
นี่แน่ <laughs> โอ้เฮ้ยใครไม่อ่านกรุ๊ปไลน์วะเนี่ย เฮ้ยมีคนไม่อ่านกรุ๊ปไลน์โอ้แล้วเอามาสองคนเนี่ย
ยิ้มหายไป
คนนึงเพิ่มคนนึงลดอะไรกันครับเนี่ย
บวกลบบวกลบ
ไอ้เหี้ยคนนึงเพิ่มคนนึงลบบริษัทใส่มาไม่มีความหมายเลย เหี้ยอะไรเนี่ย
บวกลบบวกลบ
ใครไม่ไม่อ่านกรุ๊ปไลน์ <laughs> เขาแบบใส่เพิ่มโชคกันมาหมดเลย เฮ้ยได้อยู่
ลมหายใจไม่ออก
เนี่ยเอ้ยใครเนี่ย ฮัลโหล
นี่ฮัลโหลครับ
ตอนนี้นะฮะ
นี่มันจีนดีกว่า
ดี
โอ้โห แมป ดีกว่าแต่
เฮ้ยอุ้ยด่านลูกรักกูปะเนี่ยเอาไม่ใช่เอ้ยใช่ปะวะ อุ้ยอุ้ยขวานขวาน
อ้าว
ตาลาบายวะพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวิ่ง วิ่งเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่อย่าบังผม โอ้โห
ใหญ่พี่
วงแตกวงแตกวงแตก
ใหญ่พี่นี่โมโหใหญ่กูนี่โมโห มึงไปไหนมึงมานี่ มึงไปไหนมานี่
นี่แน่นี่แน่
นี่นี่ทำไมน้อง
ทำงานกันเป็นทีมทำงานกันเป็นทีม
ทำอะไรกันอะ
ทำงานกันเป็นทีมทำงานกันเป็นทีม
โอ้จะหลุดอยู่แล้ว
นี่แน่นี่แน่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ว่าตายหมด
เอาเฮ้ย
เล่นอะไรกันวะเนี่ยกู
ใครไปทำอะไรกันตรงนั้นวะ
มันได้แอมมันได้แอมมันได้แอมบอกเลยว่ามันได้แอม
อ้าขาว ไหน
ไอ้พี่พี่เป้าอ่ะพี่พี่คุมโซน
เออทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
พี่คนอย่างนี้พี่
กูตามาอยู่มึงใจเย็นดิ
กูปั่นอยู่บ้านใหญ่กันแล้ว
อันนี้ปั่นบ้านเต่าเลยวันนี้
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่งอยู่บ้านเต่าเนี่ย
พี่โซนพี่โซนเนี่ย
นั่งอยู่บ้านเต่า
สาระโทเทมก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปดีกว่าพี่กำลังแง้งแง้งขวานอยู่
อุ้ยโทเทมไปแล้ว
สาระโทเทม
เนี่ยมึงทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยแปลกๆนะตรงเนี้ย
ก็ปั่นอยู่บ้านเต่าดี
เฮ้ยฉันเห็นคน
ฮิวน้องหน่อย
ไปเอง
ฉันเห็นคนวิ่งอยู่แถวนี้
ไปเอง
ๆก็สาปั่นอยู่บ้านเต่าดี
ไปเอง
พี่เสียงเลยมาใกล้ๆนะ
คิดไปเอง
เย็นเย็นเย็นเฮ้ยรีบเกิน
โอ้ย
เอ้ยพี่
อันเนม อันเนมอยู่ไหน
พี่
อันเนม
พี่ปั่นพี่ปั่นอยู่
ว้า
ง้าง
เออนี่มันเสียงกู
ว
ง้าง
ค้างเองดีกว่า
ขวาน sniper เหรอพี่เมื่อกี้
ใช่พี่จ๋าพี่จ๋าพี่พี่เรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ใช่ไหมพี่
กำลังปั่นอยู่
เฮ้ยขวาน sniper
ง้าง
โอ้ยโดนอยู่โดนได้ไงวะ
โอ้ sniper sniper เข้าบ้านเข้าบ้าน จุกจุกจุก
แชมป์ แชมป์ปลาขวานร้อยหลา
กูง้างเลยไอ้เหี้ยกูนี่
มาฮีเร็วฮีเร็วนี่ใครเนี่ย
เอ้
ผมไง
ยโอ
อุ้ย
ผมไงลูก
เคอ๋อ
หลบหลบเมฆหลบ
พระเจ้าลูก
อ๋อ
หลบจุกจุกเมฆจุก
พระเจ้า
อืม
โอ้โอ้มันได้แอมอีกแล้วครับ
ถือว่าดีถือว่าดี
เพิ่มขวัญเพิ่มกระสุนแป๊บ
ช่วยกระสุน
โอ้โหขวานเรียกกระสุน
อ้าพี่ขอโทษ
เอ้ยเหี้ยนิดนิด
มานี่มานี่อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงมานี่มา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 ใครอ่ะ
พี่น้องรอดหน่อยพี่ เราจะ เราจะชนะไปด้วยกัน
เมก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 เออ
ครับผม ครับจ้าจ้าจ้า
อ้ายสุดยอดทำไมเนี่ย
เอ้ยเสียงสองเสียงสามมาเลยฮะ
สุดยอดทำไมเนี่ย
เฮ้ยเราเสียสละปะทิ้งไอ้ตัวนู้นแล้วเราไปปั่นกัน
ไป ไปไปปล่อยไปปล่อยกันไป
นี่ไงเราเสียนี่เราเสียสละปั่นเลยเนี่ย
มัน ปองมันทิ้งมึงแล้วปอง
เสียสละ
กูปล่อยได้ไหมกูปล่อยได้ไหม
กดไว้กดไว้กดไว้
เมื่อกี้ก่อนจะพูดนี้น้องเห็นน้ำตาเล็ดออกมาแล้ว
กดไว้ พี่ กดไว้บอกเลย
น้ำตาไหล
บอกเลยว่ามีใครไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวา sniper
เอ้ย
ก่อนทำไมเปิด
กูรู้นะว่าตอนนี้มีสองคนน่ะ
ขวานขวานของพี่ติด scope เหรอคะ
ทำไมจะเดี๋ยว
อยากรู้ก็ยืนดู
นี่
ยืนดูดิ
เป้ากลางจอไทยประดิษฐ์ไปเนี่ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ปากกาเมจิกกระเทียบใส
ผลิตแปรปรวนทันใด
เอ้ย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 พี่น้องพี่น้องพี่น้องใครก็ได้ไปช่วยมันที
น้องเดี๋ยวน้องมาช่วยเดี๋ยวน้องมาช่วย
ไม่ช่วยมันที
น้องน้องกำลังวิ่งอยู่
เอ้ย
อืมมาข้ามไม่ได้เดี๋ยวมึง
กั้นกั้นใจไว้ก่อนพี่
กูปล่อยมึงไว้ดีกว่าไปเติมกระสุนกัน
อ้าว
ช่วยฉันด้วย
ไปช่วยมันเร็วไม่มีใครช่วยมันเหรอ
ไม่มีใครไม่มีใครมาใกล้ฉันเลย
เฮ้ ยน้องไปช่วยไม่ได้
ขอไปเติมกระสุนแป๊บ
เราไปดึงกันแบบ
เฮ้ยปองกูตายฟรีว่ะ
เติมเลย ปอง
No
ไม่นะ
ไม่ถึงเอือ
Mission fail
มียังข้ามเหตุ
next time
เอ้ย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 ลุกหมดนะหมดนะขวานหมดนะขวานหมดนะ
ขวัญหมดขวัญหมดขวัญหมดก็ไล่ตี
ขวานหมดนะ <laughs> ไม่โดน
ไม่โดนอะไรเฮีย
ขวานหมดนะขวานหมดนะขวานหมดนะ
เชิญไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออปล่อยแม่งไว้ดีกว่าเฮียแม่งวนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่
กูเลยเกลียดเกลียด
เอ้ยละระบายละหลีเอ๊ะ ใครมาตามมาวะ
เอ๊ะ
โหเครื่องปั่น
โอ้ยได้ยินเสียงร้องเพลงใกล้ๆนี่โอ้โหจะตาย
อ้า
ไอ้ไอ้ไอ้ขวัญขวัญเอ้ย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 
มาดิ <laughs> ทำไรอ่ะ
ก็เนียนก็เนียนก็เนียนเนียนจัดเนียนจัด
เฮ้ยทำ ทำไรอ่ะ
เอ้ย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 
คนเราทำไรอ่ะ
ปล่อยแม่งไว้เอาไอ้ตัวนู้นดีกว่า
คนเดียวที่เกือบมาเครื่องแล้ว
ไอ้เฮียหลบจังเลยสัตว์
หลบเย็นเย็น
กูรู้นะไอ้เครื่อง
ไปไหนละ
เว้ยเสร็จแล้ว
ไกลๆนู่น
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไปนะตะกี้ไม่มีใครไปช่วยปองเลยเหรอ
น้องเหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่คือพี่
โอ้น้องกะกำลังจะวิ่งไปช่วยเลยน้องแทบกับลำไม่ทันอ่ะเห็นฆาตกรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยฆาตกรไล่แล้วไล่แล้วไล่มิกกี้แล้วเอาเอาเอาเออ
เหมือนแล้วฆาตกรตัวนี้ไม่น่ากลัว
เฮ้ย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 ใจเย็น
เขาไม่น่า
เฮ้ยไปทืบเครื่องเลยอะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเกินเกิน
เขาโหดเกินเขาโหดเกิน
เจือจุดเกิน ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เขาโหดเกินเขาโหดเกิน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เอ้ย โอ้โหปั่นสไกลเลย <laughs> ไม่ฆาตกรวิ่งอีกฝั่งอ่ะ
เอาอ่ะก็จะเอาอ่ะ
เฮ้ย น้องเห็นควันมาแปดเมตรเลยอ่ะ
แปดเมตรแล้วเอ้ยหวานแปดเมตรโอ้โหพี่เนมหลบตามสวยพี่เลย
เอ้ย แน่นอน
กูไล่มึงกูจะทืบเครื่อง
บอกไว้ดูดีๆอ่ะจะเห็น scope อยู่
มาดิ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 ไม่เห็นหรอกไม่เห็นกูหรอก
สโคปสโคป เป้ากลางจอ ติดเป้ากลางจอ
ไม่เห็นกูหรอก
ไม่เห็นกูหรอก
เห็นกูได้ไง
ไอ้ไอ้เล่นเกม Survivor เหรอเล่นเกม
โอ้
เอ พี เอส เนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คิดได้ไงกูอยู่ตรงแถวเนี้ยกูวิ่งไปบ้านเล็กแล้ว
กูยังเห็นหัวอยู่นะเมื่อกี้
เอาแล้ว
กูอยู่บ้านเต่าไปแล้ว
เฮ้ย killer ไปฝั่งนู้นเฉย
เออ
เมื่อกี้กูยังเห็นหัวมันอยู่ไม่ใช่วะ
ไม่ต้องน้องยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
บอกแล้วพี่
อัน UNNAME ติดเครื่องเร็วเกิน UNNAME ปั่นเร็วเกิน
แน่นอนแน่นอนแน่นอนปั่นไวมาก
มันเร็วขึ้น เล่นนั้นอยู่แล้ว
ปั่นไวมาก
เฮ้ย
ลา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 
สะดุ้งเบิร์ด
ปั่นไวมาก
เจอกันเมฆ
เจอกันแม่
เงียนเงียนเงียน
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเห็นอะไรเปล่ามี
ไปละ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบอกเลยคืนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สองมิลด้วยนะ
สบายเลย
มาสะกิดเครื่องทำไม
ไม่กี่เครื่องไม่กี่
เออใครไปสะกิดเครื่องแถวนั้นวะไม่
เออเออ
ไม่มี
ทำไมมัน
ไอเนมไป
เออเขา
ดื้อด้านขนาดนี้
ไหนไว้สัตว์
เสร็จกันแล้วเครื่องเขาเสร็จกันแล้วเขาแค่กี่เครื่องไม่มี
ใช่ทำไมเขาดื้อด้านได้ขนาดนี้
มาอีกแล้วโนวันกูดูทรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
อุ้ยอุ้ย โมลีป่ะเนี่ยโมลีป่ะเนี่ย
ก็รอดู
ก็รอดูอ่ะ
ก็รอดู
อยากรู้ก็ดูเอา
เอ้ยไม่ได้บอกประตูด้วย
เออ ไม่โม ไปยังไปยัง
เปิดแล้วนะ
เปิดแล้วนะ
พี่ระวังขวัญพันลามอะนะ
อ่าอย่างน้อยก็เอาไอ้เนอร์
เอาเฮ้ย
ไอเนอร์เฮียอะไรบอง
เปิดแล้วนะ
ไอ้ปอง
เอา
ใจร้ายพี่ใจผมนี้ได้ยังไง
เฮ้ย รีบเกิน
ไม่รีบไม่ได้รีบเครื่องที่ปั่นเสร็จอะมาเลย อ่ะฮะ
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
จุกจุกจุกหลบหลบเย็น
โอ้โห
ไปเปิดประตูนู้นมิกกี้
โอ้โหอีกแล้ว
ไปมึงอะไป
ไปเปิดประตูนู้น
เฮ้ยสวัสดี
ดี
นี่
ถ้าจะขนาดนี้
เฮ้ยกูอีกแล้วเหรอ
ได้ขนาดนี้ เอ้ยเมฆวิ่งออกไปเลยเดี๋ยวมิกก็ไปลงหลุมเองไอ้เชื่อพี่
มิกมันเจอหลุมแล้วมิกมันเจอหลุมแล้ว
ลงหลุมก็เฮียแล้ว
เอ้ยไป่
นี่แน
หันแต้มไป
ไป
วิ่งมีจุกด้วยมีจุกจุก
กูว่ามันถึงหลุมก่อนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็ก
เฮ้ยมันดึงจากหลุมได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ ถ้าโดดไปแล้วนะ
แบบลงหลุมละซุ่ม
ไม่ได้ดิ
มาริโอ
ดึงคอเสื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอโคตรเถื่อนเลย เปิกดึงคอเสื้อ
บ่ได้เด็ก
มาริโอ
มาริโอป๊อปเอาเฮ้ย <laughs> ไปตัวไม่ลง
บ่ได้เด็กหรอก
ไม่ได้เด็กเลย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึง
พูดในใจแบบ
เดี๋ยวจะมึง
มันในแอมหรอก
อย่าไม่รู้
อืม
Let's go
อืมอืม
กูเห็นละกูเห็นละ
เจอมา
โหบิว
เจอแน่
น้องเห็นเลื่อยมันแต่ไกลอะ
กลับกลับว่ะมิกกี้กลับกลับว่ะ
เฮ้ยไม่
เออ
ไม่กลับเดียว
ไม่เลยลูกวานอะ
นี่มัน
กูเริ่มมีความชิบหายเกิดขึ้น
เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวเจอม้าขี่มอไซค์
ยัดแค่นี้ <laughs> ไอ้ยัดจะมาติดท่อนี่วะ
<laughs> ม้าติดท่อ
แรงม้าที่ใช้มาแล้ว
มีแทงหลังม้าด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโมลีโมลีไอ้เหี้ยโม
เอ้ยโมลี่เขียวปะนี่อ่ะ
เฮ้ยห้ามใส่ของแดงนะจำได้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีของแนวตะกิน
นะฮะของนี้คืออะไร
โอเคแสดงว่าโมลีเขียวแน่เลย add-on แดงไง
ของแดงไม่มีมีแต่ของชมพู
อ๋อ
ไม่เขียวก็น้ำเงิน
เออ
ไม่มีไม่มีนะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โม
ไม่มีเสียเงิน
โมลีนี่สีแดง
โมลีมีสีแดงโมลีสี่คนไง
สีแดงสีแดงสีแดง
เออโมลี่สี่คน
อ่ะอาจจะแบบ มีเป็นโมลิสีแดงแต่มันเขียนมา โมลิอันนี้สีเขียว
อาจจะสีทองก็ได้
ไอปองไปโหลดไปโหลดสีไอคอนมาใหม่อะเหมือนที่
อย่างน้อยกูเอาสักคนก็ยังดี
เออ
ทำตอนนั้นอะ
อ้าวเหรอ
ที่ผมทำตอนนั้นอะไอคอนสีลุ้งเหรอพี่
ไอ้ข้างสี
โคตรเถื่อนเลย
โอ้โห
โอ้โหด่าน
ด่านนี่
พี่แม่ง
มัน
เฮ้ย
เจ็บ
ด่าน
ใคร
ท้องตั้งแต่เกมแรก
โอแท
เทพชาว
ยันเกมสุดท้าย
ปเปอร์ไอ
หิมะนี่หว่า
โอ้แถบเปอร์โอ้โหแถบข้างหัวเลย
สัตว์แทปเปอร์ เฮ้ยอันนี้ ใช้กล่องให้มีประโยชน์
ใช้กล่องให้มีประโยชน์นะ
โอ้ถ้ากล่อง
เฮ้ย
ทำอะไรไม่ได้เหรอมิกกี้
กูว่าไอ้ปอมมันกอบ perk กูวะเนี่ย
อืม
เฮ้ยกอบ perk กูวะ
เฮ้ย what's your name ส
เนี่ย
นะ
กรรมจับน้องเข้าหัว
สกัมโบสกัมโบ
โอ้โหมิกกี้หนูก็คุม บนบ้านก็คุมใต้บ้านก็คุม
ผมหมดเลยผมหมดเลย
หมด อ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เจอ อ้าว
เฮ้ย
ใครมันบนอะไรแถวนั้นอะ มาเหอะมิกกี้
เฮ้ย
นักเรียนยา
กี้มาเหอะ
ไม่ผมผมว่าผมเอ้า
ไอเนมแม่
แฟนตาสติก นั่นขายนะ
ไม่ต้องกลัว พี่เจ็บพี่ไม่ล้ม
โอ้ย
โอ้รีบลงไม้เกินรีบลงไม้เกิน
ไม่เนียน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 ไปเดินใหม่
ไม่เรียน
ลงไม้เกินรีบลงไม้เกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวางแถบเลยเฮ้ย เฮ้ยมันโหดว่ะมันโหดว่ะตัวนี้มันโหดว่ะ
ตัวนี้เขาจะสวกฮะ
เฮ้ย
เขาโหดกันไปแล้วอย่างสวก
ใจเย็นปอง
มันสวกฮะ
ฮะเย็นอยู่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 
ใจเย็น
สวกเกินไปนะสู
ฉันเย็นอยู่ฉันเย็นอยู่
โดนสวกมันมี
จริงเปล่า
มันเออมันสวกมันสวกมันสวก
ไอ้ ไอตัวนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย
อืม
ฮัลโหล
เฮ้ยอย่าไล่กูเลยไล่ไอคนขวามือไม่เห็นเนาะคนขวามืออะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ามา
จัด
โอ้โห
พี่มา
ดีจัดดีฆ่ามันดิ
มาพี่มาเล่นกับผมไหม
ฆ่ามันดิ
ไม่เป็นไรอะพี่เกรงใจว่ะ
ปองฆ่ามันปองฆ่ามัน
วางสักข้างหน้าสักขนาดนั้น
ได้เลย
ปองฆ่ามัน
เอาพี่เอามาเล่นกับผมมาพี่
ฆ่ามันปองเร็วสู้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 ตามเชียร์อยู่ตามเชียร์อยู่
ไม่มีเออสวย
โอ้ไอปองเอากันหน้าต่างมา
อืม
โอ้โหการหน้าต่างด้วย
โอ้ยปวดท้อง
รู้ใช่ไหมว่า killer ตัวนี้ไม่ต้องกันหน้าต่างก็โหด
พี่พี่พี่ นอกเกมข้าศึกมา
ละ
ขี้อะนะ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยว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 
<laughs>
เห็น เอ้ย
อืม
โดนได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยดาบยาวดาบยาวจัด
โดนได้ไงวะ
อุ้ยเกินเกิน
เกินโหดเกินโหดเกิน เกินไปโหดเกินไปคนเราอะคนเราเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะโหดเกินโอ้โหขอบแมปด้วยดีสวย
ของเนี่ยก็มีอันนี้อันใกล้ๆอ่ะพี่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมีมา
ถือว่าดีถือว่าดีถือว่า ไม่เร็วไม่เร็ว
มาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ดีดีดีไม่เร็วไม่เร็วดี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  มาวนอะไรแถวนี้เนี่ย
แล้ววะ ผมหาแถบอยู่ผมหาแถบ
ไม่มีอยู่บนเนินนู่น
ผมอยู่
เห็นไหมไม่มีไม่มีบอกแล้วไม่มี
ไม่มีไม่มี
ปวดท้อง
อะไรต่อ
เออพี่
ไม่มี
ศึกศึกศึกนี้น่าหนักพี่ศึกนี้น่าหนัก
หนัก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 มากหนักมากหนักมาก
เริ่มมาละ <laughs> เริ่มตีเมืองจีนละ
หนักมาก หนักมาก หนักมาก
เออนะ
ประตูใกล้แตกแล้ว
ไม่มีไม้ ไอ้ เฮ้ย มันไม่มีไม้อ่ะ
ไม่มีมา
ในน้ำดินให้
เสียงดังดุ๊ก
เฮ้ย
เอ้ย
มันไม่มีไม้ไงก็ถึงบอกมันไม่มีไม้
ยิ้มหลังยิ้มหลัง
ไม้มันเอาไปหมดแล้ว
ใจเย็นดิปอง เอ้ยเอากูโอ้ยโดนอีกโดนอีกเกินเกิน
เกินเกิน
เกินเบลอเกินเบลอ
เกินไปเกินไปเกินไป
เกินเลย เลยเถิดเกินไปแล้ว
อามิกไม่เล่นอามิกตรงเนี้ย
เล่นใหม่อ่ะ ไม่มีเหตุผลที่ต้องเล่นเลย
เฮ้ย
ก็อ้าว ตัวกูใหญ่ตัวกูใหญ่เกินไป
มีขิงใส่ มีขิงใส่วะเพิ่มน้ำสดด้วย
แหม
เฮ้ย
เอาดินลมมาปะเนี่ย
อืมดิดล้มคืออ๋อ
ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
มัน add-on แดงไหมเหรอดิดล้มอะหรือว่า add-on อะไรวะ
ไม่รู้
แดงแดงแดง
เออ
ไม่รู้แต่มันติดจุดกูแล้ว
เหมือน เสื้อ
เอ๊ะนี่มันเจอคน
ใจ ใจเย็นปิงปอง
ไม่มีไม่มี ไม่มีคนหรอก
ว้า
ไม่มีคนไม่มีคน
กูดิเลย
ปองพูดไปนะปองไม่มีคนปอง
ทำไมพวกมึงปั่นกันไวจังวะ
ไม่ได้ปานมั่ว
เอาของจริง
ไม่ไม่ใช่หรอก
พี่ปั่นที่บ้านใหญ่
<laughs> เจอกันนะเดียม
และลาก่อน
แรกคนนี้ก็ได้ปะคนนี้เฟสสามแล้ว
อ้าว เดี๋ยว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 ช่วยด้วยไม่มีไม้
ไอ้คนนี้
ไอ้ถอนเสาถอนเสาถอนเสา
ฮะ
แหม
ก่อเสาเถียง
บิกกี้อ้าว โอ้โห วางแถบซะด้วยคนเรา เฮ้ยมิกกี้ไปยืนทำไมแถวนั้นเรา
อ่ะพี่มีแทงหลังเปล่าพี่
สวัสดี
ดีครับ ตอนนี้มีมี
ไม่มี อะมิกกี้ไกลเกิน ไกลเกินมีเสา
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ใจะเย็นดิคนเราอะคนเราทำอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบแบบนั้น
เฮ้ย
คนเราทำอย่างนี้ไม่ได้คนเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เราทำอย่างนี้
เอ๊ะ
ฮัลโหล
ผมยังวางผมยังวางไม่เป็นเลยมันวางไงอ่ะ
กดคลิกขวาคลิกซ้าย
พี่ฟ้า
เอ บี ซี start กดไป
อาอาจัดกด อา
อ๋อกด R เหรอ
กด R ค้างอะ กดกดไปเถอะ
อย่างนี้นี่เอง
นี่ผีมันเล่นไม่เป็นนี่ โอ้
<laughs>
อ่าตาย
ดีไอ้ด่าเขาว่าโง่โดนดิ
ตายแน่วะ
จะหาเปล่าพี่
โดดได้ไงวะ กูยังงงถอนเสาถอนเสา ถอนเสา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุง
เอาเอาอะไรตรงนั้นแหละ
อะไรมันเกิดอะไรขึ้น
ซอยซ้ำซอยซ้อน
อะไร
ไปดิไปดิ
ทำไมทำไมพี่
ต้องต้องต้องไปจับแล้วเสานี่เกิดนานนะช่วยดีเหรอ
เป็นชั่วโมงเลยนะป้อง
อืมไม่เป็นไรปล่อยเข้าไป
เออนานเลยนะนานเลยนะ
เสาร์นี้ชั่วโมงเลยนะ
เออ
น้องยังเห็นว่าพี่มีน้ำใจ
มันเอาเฮียอะไรมาวะกูดิ้นไม่หลุดเลย
เดี๋ยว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 อะไรอะไรตรงนั้นวะเนี่ย
ใช่ ใช่อะไรตรงนั้น
อะไรตรงนั้นวะเนี่ย
อะไรตรงนั้นวะ
อะไรตรงนั้นวะเนี่ย
ดิ้นกู
มันมาไล่กูอีกแล้ว
เฮ้ย
ไล่กูอีกแล้ว
อะไรตรงนั้นวะเนี่ย
คนหมิงร้องเสียง
ไอ้เหี้ยโดนแถบสองคน
ลงเลยฮะทีนี้
อะ อะไรวะทำไมกูโดนไล่อย่างนี้วะ
เฮ้ยอุ้ย ไอ้แต่คนป่ามาเนี่ยเหรอ
มิกกี้ไปอยู่ไหน
กำลังคิวอยู่ดีๆคนป่ามาเฉย
คนป่า
เจอลูกพระเจ้าไปดิ เจอพระเจ้าไปดิ
โชเล่
เอ้ยพี่ตายผมหน่อยดิผมขอแค่ตัวเดียวผมก็พอใจ
เฮ้ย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 
ไม่ตายไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ
ผมตายผม
ซอยจูซอยจูซอยจูเรียบร้อย
พี่ตายมาตัวเดียวผมก็พอใจแล้วพี่
มาแล้วพี่มา
พี่พี่จะไม่ยอมตายใดทั้งสิ้น
อ่า
ทำไมอ่ะพี่ทำไมอ่ะ
บอกเลยว่าเก็บทรงเฮ้ยน้องขอดึงได้ป่ะ
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
เอาดิเอาดิ
เพราะว่าพี่เขิน
เฮ้ยพี่เติ้ลล้มเร็วๆพี่รออยู่ <laughs> ป๋องป๋องตรงนี้ป๋องป๋อง
ไหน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 
<laughs>
ไหน
ล้มต่อหน้า โคตรโหดเลย ล้มต่อหน้า
ไอเด็กที่
ล้มต่อหน้าเลย
บอกเลยว่า
หมันไส้มานานแล้วหมันไส้มานานแล้ว
เอ๊ะ
เอาเฮ้ย
ไม่ทันอ่ะพี่แก
ล้มต่อหน้าเลย
ไอพี่เนมอยู่ไหนไอพี่เนม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้พี่ปั่นอยู่เอ่อบ้านเล็กอะ
โอเคพี่แต่ผมเนี่ยผมอยู่ผมอยู่บ้านเต๋า
พี่แล้วพี่ไปบอกตำแหน่งน้องนะ
ได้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 
เดี๋ยวผมไปหาพี่ผมไปหาเดี๋ยวผม
พี่ปั่นอยู่บ้านเล็กเลย มาเลยมาเลยมาเลยพี่พี่อยู่นั่นแหละพี่ปั่นอยู่คนเดียว
ทำตัวกัน
ไม่มีใครปั่นกับพี่
งานงาน
เออ
แถบดังโป๊ะ
แต่ตังโล
ใครมันมาเจอกูครับเนี่ย
เอาไม่โดดอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ขำเนี่ยโคตรอิ่มเลย
อิ่มจัด
มันอยู่ไหนวะ
หัวเราะจน
งี้
เฮ้ยเฮ้ย
อิ่ม
โอ้ยดีที่น้องโอ้โห
เอาทำไม
โอ้โห
จ๋า
ไม่
เอา
เหลี่ยม
เอา
จริงเหรอ
เหล็กโคตรสุดอะเมื่อกี้
เหลี่ยมจัดเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรบอดี้ดี
อืม เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินไปเกินไปอ่ะ
นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวกูไปรับ
มึงเห็นไหมเนี่ยกูดิ้นอะไรเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไปไปไป
กูเล่นอะไรกูเนี่ยกูเล่นอะไรกูเนี่ยเอ้ยกูเมาไปหมดแล้วเมาไปหมดแล้ว
ไม่หมด
เฮ้ย
อ๋อ
ล้มเลยแล้วกันนี่แน่เอาไปซะ
บ๊อบเรียบร้อย
สวย แทงตูดไปแทงตูด
มันเอาโนวันมาบอกวะ
ไม่เอามามั้ง
ไม่มีพี่
เอาเอามาก็ทำไม่ได้หรอกเอาจริง
ไอ้ยี่มี บอกมี spoil มี spoil ไม่มีโนวันเรียบร้อย
อุ้ยหลุมเกิด
ไม่มี
โอ้โห
หน้าเลยไอ้ป้อง
โอ้มิกกูไม่ปล่อยมึงกูไม่ปล่อยมึงไปแน่นอนมิก
เฮ้ยโหกลืนคนอื่นเขาไม่เฝ้ากันเลยนะเว้ยป้อง
มิกมิกมิกกูถามหน่อยดิทำไมมัน
เอ้ามันเอ้ามันออกประตูกันหมดเลยนะเว้ย
เออไม่เป็นไรมึงมึงอยู่กับมึงอยู่ด้วยกับกูมึงอยู่ด้วยกับกูแหละมึงอยู่กับกูแหละ
โอ้กลืนกลืนกลืน โอ้เฝ้า
มึงอยู่กับกู กูไม่เศร้าแน่มึงห้ามมึงห้ามลงหลุมนะมึงห้ามลงหลุมนะ
โอ้พระเจ้า กู กูโดนตึงไม้กางเขน
มึงห้ามลงหลุมนะ
โดนตึงมากระเถน
นี่พระเยซู
โอ้กลืนกลืนกลืนเฝ้าอีกแล้ว
ใช่เมื่อคืนมิกกี้โดน ดึงมือดิมิกกี้ดึงมือให้มือเป็นรูอะแล้วก็พันแผลพันสองรอบหายเลย
<laughs>
ใครมาวะ
หายหมดหายหมด
อันนี้อันนี้ต้องพันรอบตัวสองรอบ
ใช่ เฮ้ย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 จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อชิบหายละ
บ้าไปแล้วป้อง
อืมยังไง
ป้อง
เอาเขาดึงน้องเขาดึง
ไอ้หน้า
โอ้เขาลงหลุมกันมาโอ้
ลงก็เหี้ยถ้าไม่มีกุญแจ
มีหลุมหลุมอยู่ข้าง
มีกุญแจบ้าเลยล่ะ
ลงก็เหี้ยแล้ว
หลุมนี้คือแบบพี่ลงมาปุ๊บพี่เจอหลุมเลยอะ
อ้าว เฮ้ยสวนกระแสว่ะ killer สวนกระแส
อ่ะอ่ะ
อืมสนกระแสอะไรพี่ผมผมไล่เก็บของอยู่
อ้าว
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
what the fuck เฮ้ย
คุณบ่ายเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะมิกกี้ฮีน ฮีนไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมเขาอยู่นี่หมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่
ฮีนฮีน
มานี่
เอา
ฮีนฮีนฮีน ฮีนแล้วฮีนฮีน
ไม่เอาไม่เอา
ฮีนฮีนฮีนบล็อกมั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 นแม่มันเข้าบล็อกมันแม่มันเข้า
ไม่เอา
บายบาย
อุ้ยอุ้ย
พี่กู เอือ
อืมเอาน้องมาเช
ดึงมันดึงมันยกมันขึ้นยกมันขึ้นยกมันขึ้น
ไปดีกว่า
โนมิกไม่ ไม่อยู่เป็นเพื่อนกูเลยมิกเนี่ย
เรียบร้อย ตากูเล่นเหรอครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตาเนมแล้ว
เฮ้ยอยู่ดีๆข้าศึกเราก็หายไปว่ะไม่เป็นไรหายละ
เฮ้ยมันออกมาทางปากแทนเปล่า
เอามาทางขวาเป็นเปล่า
โอ้บัตรวอร์เดนโอ้บัตรวอร์เดน
<laughs> สกับลุกจากเก้าอี้เอาเต็มเก้าอี้หมดแล้ว
เฮ้ย
บัตรวอร์เดนวะ
มีคนเล่นบัตรวอร์เดนว่ะ
กะจะไม่ให้ออกกันเลยทีเดียว
ปวดจิตเลย
<laughs>